สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเสี่ยบอยรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้ ผมพามาชมรถอัดฟาง international นะครับ ก็ขับรถไปด้วย อัดวิดีโออัดคลิปไปด้วยนะครับ วันนี้ฟางหนาๆนะครับ แห้งๆหนาๆเลยครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก นี่นะครับ อัดวิดีโออัดคลิปไปด้วย ขับรถไปด้วย เจ๋งไหมล่ะครับพี่ อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับวันนี้ แต่ก็มีลมอยู่นะครับ แต่ก็ร้อนนี่นะครับ ฟาง แน่นๆนะครับ ก้อนใหญ่ๆนะครับ วันนี้เราก็มาอัดด้วยกันทั้งหมด2คันนะครับ เสร็จแล้วก็พักเที่ยงกินข้าว แล้วก็ ตรวจเช็ครถนะครับ ว่าสภาพยัง โอเคอยู่ไหม พอตรวจเสร็จ ก็ ลงไปอัดต่อนะครับ วันนี้ อัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ ทำการขนย้ายฟางเพื่อที่ไปส่งให้ลูกค้านะครับ